อ่ะวิ่งตามสุดไปละอ่ะยังไม่ขึ้นบ้านนะคะ นั่งอยู่นี่สักแป๊บนึง เอ้ย ถอดเสื้อให้น้องก็ได้น่ะ สองพี่น้อง เฮ้ย วิ่งตามไม่ไหว เมื่อกี้คุมเก็บดอกแคร รู้สึกแวบๆอ่ะเล่นกันเองสองพี่น้อง กลางแดดเปรี้ยงเลยนะตอนนี้บอกเลยทุกคน ยายจ๋านั่งลงกับสนามหญ้าเลยเอา เอาน้องวางข้างในก่อนโอ้ย เอาเจ็บแล้วทีนี้ โอ้ยายเป่าเพียงลูกเป่าเพียงไหม โอ้ย โพดโพโอลาน พี่ยดา กินน้ำบ้างนะลูกอากาศร้อนๆนะน้ำนะ ยายเอาน้ำมาให้อ่ะ ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ยายเอาน้ำมาใหม่ๆ โอ้จะขึ้นนี่หรอ โอ้ยายปวดเอว
อันนี้มีน้ำ
โอเคแล้วแต่อยู่
น้ำเย็น
โอเค นี่เอาวิ่งออกหน่อย มาดูบังคับบังคับบังคับพี่ยดา
กินไหม
กินน้ำไหม
ไม่กิน
ไม่กินค่ะ
โอ้ยร้อน
โอ้ยร้อนจริงร้อนจริงโอ้โห
จะขึ้นหรอ
โอ้โหอันนั้นมันไม่ใช่ของเด็กเล็กอะลูกเอาไปขึ้นเปไหม ไปขึ้นอีกอันนึงไหมลูก นี่จะนั่งกับพื้นเลยนะเนี่ยทุกคน โต๊ะก็อยู่กลางแดดไอ้ระวังน้องจะหลุดมือพาน้องไปนั่งนู่นดีกว่าชิงช้า พาน้องไปนั่งชิงช้าดีกว่า ไปเดี๋ยวยายตามไป อี ยาดา อีเขาขึ้นหนีเขาขึ้นหนี เขาขึ้นหนีขึ้นไม่ได้ เอาพี่ยาดาลงมาแล้วพาน้องไปนั่งชิงช้า นั่งชิงช้าเด็ก โอเค
ไม่นั่งหรอกนะ
อ่าไม่พี่ไม่นั่งพี่เอาน้องนั่งสิ
ดูสิ
ยังไงอ่ะ
ที่รถเต็มเลย
โอ้โหแล้วนี่
ก็ไปนั่งนู้นไม่มี
อ่าโอเค เอาน้องนั่งสิ เข้าเป็นไหม พี่ยาดาเลี้ยงน้องเก่งนะคะพี่ยาดาโตแล้วเอาขาลงเอาขาลง โอเค เย้ อุ้ยหน้าบาน อุ้ย ชอบเหลือเกิน แค่สีเล็บ อุ้ยสนุกละสิ พี่ยาดานั่งไม่ได้มันเปื้อนเหรอลูก
นั่งอย่างนี้แหละ
เอ้ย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  อะไรไงจุ๊บจุ๊บ เอ้ย เอาแกว่งอีกสิพี่ยาดาสุดเอาเร็ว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  เอาเหวี่ยงดีๆอย่าเหวี่ยงแบบนั้นลูกเหวี่ยงตรง เหวี่ยงตรงเหวี่ยงตรง
โอ้ย
โอ้สุด อู้อย่าแรงเกินลูกเดี๋ยวน้องกลัว ยา thank you สุด อ่ะสุดเล่นด้วยสุดเล่นด้วย
เล่นอะไรเพื่อน
เอาก็ยืนเหมือนเมื่อกี้
ร้อนแล้วเนี่ย
ร้อนแล้วนี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ไปละไม่อยู่นานละร้อนมาก
เหงื่อจะแตกแล้ว
ว้าวอู้ ฮะ อู้ <laughs> ถูกใจหมาน้อยนะคะโอ้โหร้อนเปี้ยเลยพี่น้องขาแดดตอนนี้ สี่โมงกว่า